อย่าว่าแต่ไทยเลยที่อื่นก็ขายไม่ดี มีเหตุผลต้องเปิดฟัง เวลานี้ทุกคนมักเข้าใจว่าโรงงานผลิตรถยนต์ในเมืองไทย มักมียอดส่งออกมากกว่ายอดขายในประเทศเสมอ แต่บางรุ่นก็ส่งออกแล้วเรียกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นัก นั่นก็คือการตอบรับ Nissan Kicks e-power ในประเทศญี่ปุ่น จัดว่ามีการตอบรับไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก จากเป้าหมายการขาย 5,000 คันต่อเดือนที่ส่งออกจากไทย ซึ่งจากการติดตามข่าวสารรถยนต์ในต่างประเทศ ค่อนข้างสวนทางกับความเข้าใจว่า Kicks น่าจะขายดีที่ญี่ปุ่น แต่ว่าจริงๆแล้วยอดขายที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่ลื่นไหลเท่าที่ควร Nissan Kicks e-power เป็นรถยนต์ที่ตั้งเป้าหมายเป็นรถยนต์ที่เน้นทำตลาดในญี่ปุ่นเป็นหลักเท่านั้น ที่อื่นจะไม่สำคัญเท่าไหร่นัก แต่ฐานการผลิตกลับเป็นในประเทศไทย ทำไมไม่ใช่ในญี่ปุ่นล่ะ ก็เพราะเป็นหนึ่งในการผลงานการไฟของชาวไทยที่ต้องขอร้องให้ญี่ปุ่น ผลิตรุ่นนี้ในไทยไม่เช่นนั้น โรงงานในไทยจะไม่มีอะไรให้ผลิตอีกแล้ว และเมื่อย้ายการผลิตมาไทย จึงจำเป็นต้องดัน Kicks e-power ในไทยให้แจ้งเกิดด้วยการเผื่อยอดการผลิตเดือนละ 1,000 คันสำหรับไทย ซึ่งผลลัพธ์ก็อย่างที่เห็นกัน เป้าหมายของ Nissan Kicks e-power ในญี่ปุ่นคือเดือนละ 5,000 คันต่อเดือน ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยสถานการณ์โควิด และสถานการณ์ชิปขาดแคลนอย่างแรงตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบัน ยอดขายเฉลี่ยต่อเดือนก็ถือว่าทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก และยอดขายเดือนเมษายน 2022 ก็ทำได้แค่เพียง 1,121 คัน ขณะที่ Toyota Raize 6,343 คัน Yaris Cross 4,080 คัน และ Corolla Cross 3,210 คัน เว็บไซต์นิตยสาร Best Car ประเทศญี่ปุ่นได้วิเคราะห์เหตุผลว่าทำไม Nissan Kicks e-Power ถึงขายไม่ค่อยดีในญี่ปุ่น อาจจะเป็นเพราะดังนี้นะครับ ซึ่งข้อคิดเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อคิดเห็นจากผู้เขียนเป็นหลัก ข้อแรก โชว์รูมนิสสันญี่ปุ่นปัจจุบันค่อนข้างมีจำนวนน้อยรุ่น โดยเฉพาะในกลุ่มตลาด SUV มีเพียงแค่ Kicks X-Trail และ Ariya ยืนเด่นเป็นสง่าในโชว์รูม ขณะที่ Toyota มีตัวเลือก SUV ขนาดเล็กตั้งแต่ Toyota Raize Yaris Cross CHR Corolla Cross ไปจนถึง RAV4 Harrier Land Cruiser Prado และ Land Cruiser ทำให้ลูกค้าสามารถตัดสินใจเลือกได้ตรงกับความต้องการของพวกเขาอย่างแม่นยำ เช่น หากเขาจะลองรถคันนี้แล้วรู้สึกว่าไม่พอใจไม่ชอบใจ บางคนก็อาจจะชอบรถคันนี้เพราะใช้งานง่ายกว่า หรืออาจจะชอบคันนั้นเพราะการออกแบบทำได้ดีกว่าเป็นต้น ส่วนนิสสันนอกจากจะมีตัวเลือกที่น้อยมากแล้ว แถมมีความแตกต่างและห่างชั้นกันมากเกินไป ทั้งคุณสมบัติและราคาทำให้ตัวเลือกลูกค้าเนี่ยมีน้อยมาก พอไม่มีผลิตภัณฑ์ที่ลงตัวกับลูกค้าให้เลือก จึงทำให้ลูกค้าปฏิเสธนิสสัน SUV ไปได้ ข้อที่ 2 อันนี้ผู้เขียนนิตยสาร Best Car เขาวิเคราะห์เอาว่านะครับ การออกแบบของ Nissan Kicks e-power ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ยอดขายไปได้ไม่ไกลนัก ถึงแม้ดีไซน์ภายนอกตัวรถเนี่ยมาแนวสปอร์ตแล้วก็มีความหรูหราใช้ได้ แต่ก็มาแนวอนุรักษ์นิยมและไม่สามารถทิ้งหรือฝากรอยประทับใจไว้ในลูกค้าได้นานเท่านาน การออกแบบกระจังหน้า V-Motion ที่ดูเท่และแข็งแกร่งก็จริง แต่ทว่ามันยังไม่มีเอกลักษณ์มากพอ ที่สำคัญ Nissan Kicks Original เปิดตัวตั้งแต่ปี 2016 ที่บราซิล พอเปิดตัวโฉมใหม่ปี 2020 ก็มีการเปลี่ยนภายนอกจริง แต่ภายในดีไซน์กลับไม่เปลี่ยนเลยเลย ทำให้ขาดแคลนความสดใหม่และนวัตกรรมใหม่ จึงทำให้ด้อยกว่าคู่แข่งมาก ในขณะที่นิสสันโน้ตใหม่ในญี่ปุ่น เป็นรถรุ่นเปิดตัวใหม่สดจริง จึงได้รับกระแสและยอดขายที่สูงกว่า และยังอ้างอิงว่า Toyota CHR ดูจะเป็นรถที่ทุ่มเทกับการออกแบบทั้งภายนอกและภายในให้ลูกค้าจดจำได้มากกว่า ซึ่งอ้างอิงจากวัตถุประสงค์ของ Toyota ว่า CHR เป็นรถที่เอาใจลูกค้าที่ชื่นชอบความพิเศษในแบบของมันจริงๆ ยังไม่พอเขายังระบุว่า Nissan Kicks ที่จำหน่ายส่งญี่ปุ่น เป็น e-power เจนแรกที่อัปเกรดขึ้นมา ไม่ใช่ e-power เจนที่ 2 ที่ติดตั้งใน Nissan Note โฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งมันก็ดีอยู่ เพียงแต่ว่ามันไม่ถึงกับมีวิวัฒนาการเทียบเคียงกับโน้ตใหม่ได้เลย ข้อ 3 ราคาจำหน่ายก็ไม่ถึงกับดึงดูดใจมากนัก ในช่วงแรกของการเปิดตัวมันน่าสนใจ เพราะมันเป็น e-power ในร่าง SUV ครั้งแรก แต่เมื่อนานวันเข้าความน่าสนใจก็ยิ่งลดน้อยถอยลงลงไป ปัจจุบันนิสสันจะมีการปรับ Kicks e-power ในเร็วๆนี้ แต่ในญี่ปุ่นยังไม่มีกำหนดการว่าจะเปิดตัวเมื่อไหร่กันแน่ เพราะขาดแคลนชิปครับ นิสสัน Kicks e-power ปรับโฉมใหม่ในญี่ปุ่น จะแนะนำรุ่นขับเคลื่อน4ล้ออีกด้วย ทั้งนี้ทางผู้เขียนคอลัมน์ Best Car ดังกล่าวมองเห็นว่า การใส่รุ่น 4 Wheel Drive อาจไม่ช่วยยอดมากนัก เพราะโน้ตก็มีรุ่นขับ 4 มาก่อนแล้ว ยกเว้นว่าจะมีการอัปเกรดดีไซน์ภายในใหม่ น่าจะพอช่วยกู้ยอดได้บ้าง ทั้งนี้ผู้เขียนเขายังแนะนำว่าให้นิสสันญี่ปุ่น ยอมโอนอ่อนผ่อนปรนกลยุทธ์การผลิตรถให้มากกว่านี้หน่อย ควรจะแนะนำนิสสันแมกไนท์ แคชกาย แพทโทรในญี่ปุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามีแมกไนท์เนี่ย ก็จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ Kicks ได้ง่ายขึ้น เพราะมีตัวเปรียบเทียบให้ลูกค้าตัดสินใจนั่นเอง และผู้เขียนมองว่านิสสันซากุระเนี่ยอาจจะเป็นรถ EV ขนาด K-car ที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของนิสสัน ซึ่งพอเป็นจุดเปลี่ยนของนิสสันปุ๊บ นิสสันก็อาจจะมีความแข็งแกร่ง strong พอที่จะต่อกรกับโตโยต้าได้ เพราะตอนนี้โตโยต้าไร้ซึ่งคู่แข่งที่มาเทียบเคียงรัศมีในญี่ปุ่นแล้วครับ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ